เพราะรักเราช้ำ รักมันทำลาย ทำลายจิตใจ ให้เราเป็นบ้า พอรักเราเสีย เสียทั้งน้ำตา ที่เราไม่เคยเสียให้ใคร เก็บความรักที่พ่ายแพ้ เพราะคนคนหนึ่ง ทิ้งความเจ็บช้ำ ที่ก่อกินในใจ ทิ้งลงแม่น้ำ แล้วลืมทุกอย่าง นั่งมองดูความรักลอยไป ปล่อยให้ไหลไป ให้ลอยลงสู่ทะเล ให้หายไป ให้มันจะคืนย้อนมา ทิ้งไป เพราะรักนั้นทำกับเราให้เสียใจ ให้ลอยไปไกล ให้ไปไกลๆ ไม่มีอะไรต้องเหลือ ทิ้งแล้วทุกอย่าง รู้แล้วครั้งนี้ รักคือตัวการ ทำคนเบิกบาน ให้กลายเป็นเศร้า คืนรักแล้วหลง ให้มันมอมเมา ก็โดนมันแผดเผาเจียนตาย เก็บความรักที่พ่ายแพ้ เพราะคนคนหนึ่ง ทิ้งความเจ็บช้ำ ที่ก่อกินในใจ ทิ้งลงแม่น้ำ แล้วลืมทุกอย่าง นั่งมองดูความรักลอยไป ปล่อยให้ไหลไป ให้ลอยลงสู่ทะเล ให้หายไป ให้มันจะคืนย้อนมา ทิ้งไป เพราะรักนั้นทำกับเราให้เสียใจ ให้ลอยไปไกล ให้ไปไกลๆ ไม่มีอะไรต้องเหลือ ทิ้งแล้วทุกอย่าง